รู้สึกไงบ้างพอกระเป๋าหายมันก็ควบคู่กับการหาตามหาว่าเสียงคนที่พูดในคลิปที่เป็นแฟนเราอ่ะหน้าตาเป็นยังไง
ก็เป็นปกติค่ะหลายๆคนก็อยากรู้เพราะว่าโดนถามมาอาจจะสี่ปีแล้วอะไรอย่างเงี้ย
อ่า แล้วแล้วแล้วไม่คิดจะเปิดเลยเหรอคะสี่ปีแล้ว
ก็ ไม่ ขอยังไม่พูดเรื่องความสัมพันธ์ตอนนี้แล้วกันอะไรอย่างเงี้ยใช่
อ่า
เป็นไงบ้างพอคนถามพอคนแบบแฟนพิมพ์หน้าตาเป็นยังไงแฟนพิมพ์หน้าตาเป็นยังไงเรามี เรามีคำตอบยังไงบ้าง
ค่ะก็พิมว่ามันไม่แปลกที่คนจะอยากรู้เพราะสมมติถ้าเพื่อนเราลง story แล้วไม่อัพรูปผู้ชายอ่ะเราก็อยากรู้เหมือนกันเราก็วิ
อ่ะ
reply เหมือนกันว่าทำไมไม่เปิดหน้าเราก็รู้ว่ามันเป็นปกติอย่างเราเองเรายังอยากรู้เลยอะไรอย่างเงี้ยใช
อ่า
แต่เขาบอกว่าพิมพ์เก่งมาก
่ ทำไมอะคะ
ในการที่ไม่สามารถรู้เลยว่าคนไหนคือแฟนเรามีแต่เสียง
ไม่เขาไม่เล่นโซเชียลด้วยค่ะก็เลยแบบมันไม่มีรูปไม่มีอะไรเลยอะไรอย่างเงี้ยใช
อ่า ก่อนเราลงต่างๆเราต้องเช็คก่อนไหมว่าเอ้ยมันมีหลุดไปบ้างไหมนะมุม
่
สะท้อนสะท้อนสะท้อนแว่น
นี้มุมนี้เออ
ไม่ไม่ได้ซีเรียสขนาดนั้นเพราะว่าจริงๆถ้าเกิดคนที่ดู story แฟนคลับหลายๆคนที่เขาคอมเมนต์นะเขาบอกว่าเขาเคยเห็นกันหมดแล้วเพราะว่าใน
อ่า
story อ่ะมันก็มีเห็นแต่แค่ว่าคนเขาไม่ได้อาจจะไม่ได้ตั้งใจดูหรืออะไรเพราะว่าเวลาพิมพ์แบบไปกินข้าวกับครอบครัวหรืออะไรเงี้ยมันก็มีเขาอยู่ใน
อ่ะ
story อยู่แล้วอะไรเงี้ย
รูปไหนบ้างเดี๋ยวพี่จะไปดูบ้างอาทิ
ใน story มันก็จะมีก่อนหน้านี้มันมันมันก็จะมีเห็นตลอดอะไรเงี้
<laughs>
มันตื่นเต้นเร้าใจมากับการที่คนตามหาว่าแฟนเราหน้าตาเป็นยังไงเสียงดูนุ่มๆเป็น
ยค่ะ มันไม่ได้ตื่นเต้นเราใจคือมันเราก็แค่รู้สึกว่ามันเป็นเรื่องธรรมชาติที่คนอยากจะรู้อะไรอย่างเงี้ย
แล้วเขาอะล่ะเขาอะ
แล้วเขาว่ายังไงบ้างอ่ะ
เขาเองอะเป็นคนไม่เขาเป็น introvert อะเขาไม่ได้แบบชอบให้คนมาสนใจอยู่แล้วอะไรเงี้ยแต่เขาไม่ได้มีปัญหาว่าเขาเข้าใจงานของเราใช่แต่เขาก็แค่แบบว่า
อ่ะ อ่ะอ่ะอ่ะ
เหมือนอ่ะเรา save อะไรให้เขาได้เราก็ save ให้แบบความส่วนตัวของเขาอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าเอออะไรอะไรที่เราแบบเขาเรียกว่าอะไรอะอะไรที่เราทำให้เขาได้เราก็ทำอะไรเงี้ย
อ่า
อ่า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 
แค่นั้นเองใช่
หรือว่าถ้าเปิดมาแล้วกลัวแมส กลัวแบบเดี๋ยวมีคน direct มาหาแฟนเราหรือเปล่าบางคนเขาจะกลัวไงพิมพ์มีคิดอย่างนั้นป่ะหรือว่า
คือพิมพ์อะไม่ได้กลัวอะไรเลยพิมพ์อะแค่เอาเรื่อง เรื่อง private ของเขาเป็นหลักเพราะว่า
อ่า
พิมก็แค่บอกว่าเขาโอเคยังไงอะไรเงี้ยเขาเป็นคนชอบความส่วนตัวเขาแบบไม่ได้ไม่ได้อยากให้ใครแบบมามายุ่งมาอะไรกับเขาอะไรเงี้ยค่ะก็เราก็ให้พื้นที่ส่วนตัวตรงนั้นเขาเพราะแค่ว่ามีเรายืนอยู่ข้างๆอ่ะมันมันก็ มันมันก็ไม่ส่วนตัวมากพอแล้วอะไร
เอ
อ่า
เงี้ยใช
ค่นอาจจะอยากเห็นไงว่าเอ้ยคนอย่างพิมพ์นะจะต้องแบบเลือกผู้ชายแบบไหนหนุ่มๆแบบไหนเออ
อ สเปคสเปค
อ๋อค่ะ
ยืนยันไหมเขาว่าหล่อแน่
มันไม่รู้ว่าหล่อแต่ละแต่ละคนไม่เหมือนกันอะไรอย่างเงี้ยใช่แต่ว่าก็ดูดีสำหรับเรา
อ่าเอ๊ะ สำหรับพิมพ์ เออ
อ่า
ปีนี้ปีห้าปีนะ anniversary นะ
<laughs>
ปีละสี่ปีนี้ห้า
เปิดกี่ปีคะกี่ปีค่อยเปิดคะ
<laughs> อย่างที่บอกก็ยังยังยังไม่อยากพูดเรื่องความสัมพันธ์ตอนนี้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อะอะ อะไรคือสาเหตุที่รู้สึกว่ายังไม่ดีกว่าให้แบบว่ามันเป็นอย่างนี้ไปมันมีความสุขแล้วอะไรอย่างเงี้ย
เออ มันพิมว่ามันมันเป็นช่วงปรับตัวละกันใช่พิมว่ามันมันไม่มีทุกคู่ที่เป็นเรื่องที่ดีอะไรอย่างเงี้ยค่ะพิมว่าตอนนี้ก็เป็นเป็นช่วงที่เราก็ไม่ไม่ได้เขาเรียกว่าอะไรอ่ะไม่ได้ communicate กันมากพออะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เลยบอกว่าอาจจะยังไม่อยากตอบเรื่องความสัมพันธ์ตอนนี้ดีกว่าอะไรอย่างเงี้ยใช่